วัดพระศรีสรรเพชญ์ตั้งอยู่ในพื้นที่ซึ่งเคยเป็นพระราชวังหลวงในรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง เนื่องจากในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ทรงย้ายพระราชวังไปสร้างใหม่ทางเหนือริมแม่น้ำลพบุรี ทรงพระราชอุทิศที่พระราชวังเดิมให้สร้างวัดขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีทางศาสนาในส่วนพระองค์และพระบรมราชวงศ์ และประกอบพระราชพิธีสำคัญของบ้านเมือง ทั้งเป็นที่เก็บพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์ และพระอัฐิของพระบรมวงศ์ด้วย เจดีย์ประธานของวัดเป็นเจดีย์ทรงกลมจัตุรมุขสามองค์ ซึ่งเป็นพระอารามแห่งเดียวที่มีลักษณะพิเศษเช่นนี้ เจดีย์องค์สามองค์ที่บรรจุพระบรมอัฐิทางด้านทิศตะวันออกของเจดีย์แต่ละองค์มีมณฑป วิหารหลวง เป็นวิหารขนาดใหญ่ สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระศรีสรรเพชญ์และประกอบพระราชพิธี ยังปรากฏฐานชุกชีขนาดใหญ่อยู่ด้านหลัง เข้าใจว่าเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญของหลวง